ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่วันนี้ผมก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมมาทานร้านอาหารครับ
ครบแล้วนะคะ
ทานอยู่ที่ร้านป๋องก๋วยจั๊บนะครับร้านป๋องก๋วยจั๊บนี่ก็ที่ผมมาทานนี่คือร้านใหม่นะครับ ปกติร้านเก่าเขาจะอยู่ตรงข้ามศูนย์อะไรนะพิพิธภัณฑ์ของเชียงใหม่ นะครับ ข้างๆพิพิธภัณฑ์นะ ร้านนี้เขาย้าย มา ไม่นานนี้เองเนี่ย ไม่น่า เพิ่งย้ายมาไปนะเพิ่งย้ายมาเพื่อนๆเขาจะมาหาร้านป๋องนี้ร้านป๋องก๋วยจั๊บนี่ก็นะถ้าใครที่เคยทานอยู่แล้วร้านเก่าต้องบอกตอนนี้ว่าเขาย้ายแล้วนะครับร้านนี้เขามีขึ้นชื่อเรื่องก๋วยจั๊บแล้วก็นะครับจุดเด่นของหมูกรอบที่เห็นเลยนะแล้วผม ลองถ่ายดูนะหมูกรอบนี่เขาชิ้นใหญ่มากนะจานก็ตกเราอยู่60 บาทนะมีไข่ลูกหนึ่งแล้วก็หมูกรอบนะฮะแล้วก็นะ ก๋วยจั๊บนะฮะอันนี้เกาเหลาโอ้โห นี่อันนี้60 บาทนะดูนะ
มันตื้อหวนอะไรอย่างนี้
มีตือควนนะฮะมีตือควน
ก๋วยจั๊บ แล้วก๋วยจั๊บมันอย่างมาอะไร
นะตือควนก็คือไส้ยัดด้วย หมูสับนะหมูสับนะ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบโอ้โหนี่ฮะเนี่ยเขาหั่นก็หั่นแบบนี้
เด็กเอานี่อีกใช่ไหมสั่งมาอีกถ้วยหนึ่งอ่ะ
นะ
ก๋วยจั๊บอ่ะ
แล้วก็มีก๋วยจั๊บนะก๋วยจั๊บนี่ฮะดูก่อนนะ
ไม่ใส่หัว
ดูครับดูเส้นดู เนี่ยก็หั่นเกี๊ยวเนี่ยนี่คือตือควนครับ ชัดไหมถ่ายชัดไหมนะโทษนะครับไป
เอาเลย
<laughs> ลองทานดูก่อนว่าไม่ทานดูไอ้นี่อร่อยแค่ไหนนะครับให้เพื่อนดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแล้วมาถ่ายใกล้เลย เนี่ยรสชาตินะครับ โอเค นะแล้วผมจะทานให้ดูนะครับ ครับผมเรามาทานลองทานนะฮะข้าวหมูกรอบของร้านป๋องนะฮะ ร้านป๋องนี่ เขาตั้งชื่อว่าชินูเดิลอะไรซุป
ชิ
เพาะ
ซุป pork
นะลองทานดูนะครับ เขาจะราดในน้ำแดงนะฮะน้ำแดงเดี๋ยวผมทานมีพวกซอสเซิร์ชเขาให้ไหมไม่มี
อืม
เขาทานนี้เหรอ พวก
มีซีอิ๊วเนาะ
ซีอิ๊วมีไหม
นี่ไงนี่ไงนี่
ไม่ใช่นะน้ำชาอ๋อที่นี่รู้สึกว่าไม่มีพริกซีอิ๊วนะเขามีซีอิ๊วดำเลย
มีซีอิ๊วอย่างเดียว
หรือเปล่า
เปิ้ลลาดมาแล้วยังไงเนี่ย
ปกติมีไหม
ไม่มี
ไม่มีพริกส้มไม่มีเหรอ
เอาอะไรนะ
แปลกนะ พริกส้มอย่างนี้ไม่มีเหรอ
เอาเดี๋ยว
อันนี้มันใส่ก๋วยจั๊บ นะปกติ กินข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเนี่ยก็จะมี นะน้ำส้มสาชูแล้วก็มีพริกนะดองน้ำส้มนะหรือบางที่เข้าไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะผสมกับซีอิ๊วดำกับน้ำส้มสาชูก็
ใช่
ซอยพริกใส่นะฮะแต่กรุงเทพก็แยกออกมา
มา
เอาให้ตักบริการเอง
อ๋อที่นี่บริการตนเองนะฮะก็นะ
ชาฟรี
ลองทานดูจริงๆเขาทานแบบคนพื้นที่จริงๆนะ คนทานพวกหมูกรอบเนี่ยผมแนะนำนะฮะทานชานะครับน้ำชาเนี่ยมันช่วยล้างไขมันนะฮะ ช่วยในการรักษา ล้างเส้นเลือดอุดตันได้นะครับแล้วก็ไม่ให้อ้วนไม่
หมูดำ
ให้ไขมันไปเกาะ
โซดาพี่แดงหมูดำ
ลำไส้นะครับผมแนะนำให้ทานชานะทานที่นี่ก็
เขาอิ่ม
ซื้อไปหน่อย
อย่าสั่งน้ำเย็นเพราะน้ำเย็นพอเรากินของมันๆไปแล้วนะมันทำให้ ขาหมูที่มันไปเกาะลำไส้เรานะครับอันนี้ผมแนะนำเลยให้ทานชาเลยนะครับ ลองทานดูรสชาติเป็นไง
ผู้อ้ายทำขนมจีบ
ตอน
มันเกี่ยวมีให้นะ เครื่องมีโคมซื้อแผ่นซื้อหมูสับนั่นอ่ะ
ในตัวแกมาทำกับข้าวกินกันได้ไหม
ต้องบอกเลยนะน้ำราดหมูแดงเนี่ย ก็รสชาติ ผมว่ารสชาติดีนะกลมกล่อมนะ แต่ที่นี่ผมบอกอย่าใส่เค็มมากเพราะว่านี่น้ำราดหมูแดงเขาเนี่ยเขาเค็มอยู่แล้วนะครับ ก๋วยจั๊บผมมาแล้วครับ ดูหมูกรอบครับ
ได้ไหม
จุดเด่นเลยนะ เนี่ย ตรงหนังเขากรอบมากเคี้ยวดังกรุบกรุบกรุบเลย นะจน น้ำหมูฮะ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ถ้าหั่นชิ้นใหญ่ถูกต้องเลยครับ หั่นอย่างเงี้ย จะทำให้หมูกรอบนี่อร่อยหมูกรอบนี่จะ
บางคนทำหมูกรอบทำหมูนิดเดียวเนาะ
ใช่ฮะ ถ้าหั่นบางเนี่ยมันเคี้ยวไม่สนุก นะ แล้วหมูก็ไม่แห้งนะ
สมราคา
แต่บางเจ้านี่เขาทำหมูกรอบนี่มันแห้งแล้วเคี้ยวโห คนมีฟันนี่กินลำบากเนี่ยทานลำบากเลย สุดยอดนะอร่อย
ร้านนี้ผ่านไหม
มา
เหมือนมาดามตวงเลย ผ่าน มันดังดูมาดามตวง
คนที่พาเนี่ยเขานำเสนอมากนะ
ไม่ได้มาอะไรหรอก
เขาภูมิใจนำเสนอนะเขาบอกว่าร้านนี้สุดยอดที่สุดในเชียงใหม่ เพื่อนๆมาเชียงใหม่ก็มาร้านนี้ได้เลยกันร้านป๋องนะครับ ก๋วยจั๊บนะครับก็สมคำล่ำลือจริงครับจานชาม60 บาท ถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยนะ ชามละ35 บาท สองชิ้นนี้ฮะเขาสามารถหั่นได้ทั้งหกได้ทั้งหกชิ้นนะฮะ ผมบอกก่อนเลย จาน35 บาทเนี่ยสองชิ้นเนี้ยโตๆเนี่ย เขาสามารถหั่นได้6 ชิ้นนะ บางเจ้า10 ชิ้นได้หั่นซะบางแซ่บเลย <laughs> แต่เขาหั่นหนานะผมว่าแพงนะครับ ถ้าหั่นหนานะ ผมโอ้ย10 บาทแพงผมว่าไม่แพงหรอกหมูหั่นหนามาก อืม ด้วย
ซื้อหมู50 บาททำไม่ได้นะ
ใช่ถูกนะครับผมว่าถูก แล้วผมทานนี้ให้ดูก่อนนะครับแต่นี่อร่อยมาก เพื่อไม่การเสียเวลาแต่ผมทานต่อนะ มันก๋วยจับไปแล้ว ผมสั่งสองอย่างนะก๋วยจับ ลองไปปรุงก่อน ดูน้ำซุปเขาว่าอร่อยไหม ดูอันนี้ แคบหมูนะไม่ใช่ไม่เกี๊ยวละตอนแรกผมคิดว่าเกี๊ยว
หนังหมู
หนังหมูนะหนังหมูเลยหนังหมูทอดกรอบ สุดยอดน้ำซุป
อืม กินเยอะกินกล้วยเยอะกินเยอะ
ผมบอกเลยว่าคุณต้องมาให้ได้
ก็ใส่พริกไทยเยอะนะ
ใครที่เคยกินแถวเยาวราชดังๆร้านดังๆนะฮะออกรายการทีวีนะ คุณลองมาทานที่นี่ดูก่อน ที่ป่องเนี่ย ร้านดังๆแถวเยาวราชต่างๆที่ออกรายการทีวีผมทานทุกเจ้านะฮะผมว่า
ล้างเลย
เจ้านี้ผมไม่เต็มเลยนะ10ให้เต็ม10เลยนะ
กูลองชิมตือหวนก่อน
นี่คือตือหวนนะ
หอมพริกไทย
ผมไม่ทานก๋วยจับร้านดังๆแถวเยาวราชโทษทีนะตือหวนไม่มีให้นะ ที่นี่เขามีให้นะครับ ตือหวน นะเราผมต้องชิมดูนะผมชิมซีอิ๊วหน่อยหนึ่ง
หอมหอมพริกไทย
อืมอร่อยมากนะ
อร่อยมากเลย ตือหวนเนี่ยยัดไส้หมูสับ ปรุงรสอ่ะ สุดยอดสุดยอด ดูตับนะตับ อันนี้ตับหรือปอด
ตับ
ตับปอดดู
อ๋อเป็น
ใกล้เคียง
หัวใจมัน
เราชิมดูก่อนว่านี่คืออะไร
แบบ
หัวใจหมู
หัวใจหมู หัวใจหมูอ่ะ
มันของโต๊ะตัวนั้นของมันมีกลิ่นนะ
ทำกรอบเอง
นะกลิ่นไม่มีนะ
ไม่กิน
ใส่พริกไทยเยอะ
ทำกรอบ
อืม
จุดเด่นที่นี่นะผมว่าหมูกรอบ หมูกรอบเนี่ย
แต่น้ำซุปก็อร่อยนะ
โอเคเลย นะ ส่วนตับส่วนพวกนี้เนี่ยเขาจะต้มไปก่อนแล้วหั่นนะ ส่วนตัวนี้ผมชอบที่เขาจะมา หั่นแล้วค่อยลวกที่หลัง
อืม
นะมันจะกรอบนะฮะอันนี้เขาต้มแล้วก็ต้มแล้วก็มาซอยหั่นทีหลัง นะเขาให้ตรงจุดเขาคำตรงจุดนี้ได้นะโอ้อร่อยมากครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะ
เพราะว่าอืม
แล้วแต่คนชอบ ไอ้นี่ อย่าลืมฮะ
พี่ไม่อยากได้เหมือนกันเสื้อเนี่ย นี่อ่ะ
อืม
อ๋อใส่เสื้อส่วนตัวปะ
อืม อย่าง แต่แล้วมันใส่ไม่ได้ เจอกระดูกแล้วมันปี
เจ๊ขายเสื้อตายเนี่ย
ไม่ขายเสื้อจะซื้อมาตั้งแต่10 ปีแล้ว
อืม ตายอย่างงี้มีไหม
เนี่ย
เนื้อขาย
มาขายอีกหวันขายบ้านเรา
หนังหมูทอดกรอบที่อื่นนี่เขาไปทอดนะ ผมไปกินทานที่หนึ่ง เขาจะเป็นหนังหมูแต่ว่า ต้ม
ต้ม
เปื่อยเป็นใส่พะโล้อะต้มเป็นพะโล้แล้วก็ซอยเป็นเส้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 นมาอร่อย
แล้วก็
ที่นี่ก็อีกแบบหนึ่ง บอกแคปบอกหนังบอกเป็นแคปหมูก็ไม่ใช่ครับต้องบอกเป็นหนังหมูทอดนะ
อืม
เข้ากันเข้ากัน อร่อยว่ะ สุดยอด
เรายังได้เนื้อที่ข้างหลังเนาะ มันซื้อแพงน่าดูเลยนะ
กำลังทำ
ซื้อแพงน่าดูนะ
ลืมปรุงอ่ะ
เออ
อร่อยจนลืมปรุง
อืม
ต้องบอกว่า ใช้ได้เลยครับขนาดนี้ผมกินอร่อยจนลืมปรุงครับผมต้องปรุงเมื่อก่อนนะปกติผมเป็นคนกินเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว แต่เมื่อกินน้ำซุปเจ้านี้ไปแล้วนะครับ ก็ลืมเลยไม่ต้องปรุงก็ได้ครับผมว่าเขาก็อร่อยแล้ว สุดยอดครับ ก๋วยจั๊บ ร้านป๋องเชียงใหม่เพื่อนๆก็จะมา
เออตอนลูกเลยข้างหลัง
ลืมทานที่นี่ได้นะครับ ผม popsia นะครับที่ลืมแก่นะครับสวัสดีครับ ครับนี่คือร้านก๋วยจั๊บป๋องก๋วยจั๊บนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะ ม่วนเลยนะ
เราไม่ชีบวก
นะขายดีจนวุ่นเลยนะคนเยอะมากนะก็มีร้านก็มี2ห้องนะครับ2ชั้นนะ3ชั้นเปิดครบเลย <laughs>
เนี่ยไอตึกเนี้ยเด็ก เห็นไหมตึกกาแล
ครับร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามตึกกาแลนะครับ ถนนสี่แยกข้างหน้าก็จะเป็นด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ของเชียงใหม่นะครับ เลี้ยวขวาครับหอศิลป์เนาะไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะหอศิลป์นะ
หอศิลป์หอศิลป์
แล้วก็จะเห็นร้าน ป๋องฮะ ป๋องเนื้อย่างแต่ก็ไม่คิดว่าชื่อป๋องนะเขาใช้ว่าก๋วยจับร้านก๋วยจับน้ำข้นเฉยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม popsia นะครับ เที่ยวลืมแก่ครับ กับร้านก๋วยจับน้ำข้นนะครับ ข้างอนุสาวรีย์ สามกษัตริย์เจ้าเก่า